สวัสดีครับพี่น้อง ดีใจที่ได้มาพบพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ในคำสอนนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า สิ่งต่างๆที่ล่วงเลยไปแล้วได้ผ่านไปแล้วนั้น พระเจ้าจะนำสิ่งใหม่มาสู่ชีวิตพี่น้องนะครับผมเชื่อว่าวันนี้พระเจ้าจะทรงสอนสิ่งใหม่ๆกับพี่น้องนำการสำแดงใหม่เข้ามาในชีวิตของพี่น้องในหัวใจของพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องจำไว้ว่านะครับพระเจ้าไม่อยากให้พี่น้องอยู่ที่เดิมพระเจ้าได้เตรียมระดับ ชัยชนะใหม่ให้แก่พี่น้องในอนาคต พระเจ้าได้เตรียมโอกาสที่ดีไว้ให้กับพี่น้องที่จะมาถึงในอนาคตข้างหน้านี้และพระองค์จะประทานศักยภาพพระคุณและ ฤทธิเดชมากขึ้นให้แก่พี่น้อง เพื่อพี่น้องจะสามารถได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าในอนาคตได้ ชัยชนะเป็นของพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องเป็นคนที่กระหายหิวพระวจนะของพระเจ้า รักษาความเชื่อให้ความเชื่อของท่านนั้นมากขึ้นมากขึ้นพระคำบอกว่าความเชื่อนั้นมาจากการได้ยินและได้ยินพระวจนะของพระเจ้า อยากหนุนใจให้พี่น้องตั้งใจฟังเปิดหู เปิดใจ และตาของท่านฟังสิ่งที่พระวิญญาณจะพูดกับท่านในคำสอนชุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ เชิญฟังคำสอนได้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่านนะครับ ผมได้รับเกียรติมากที่จะมาสอนพี่น้องเกี่ยวกับการรับใช้ นี่เป็นคำสอน อันแรกสุด ที่อยู่ในชุดว่าปฏิคม 100 ภาษาอังกฤษบอกว่า Ushering 100 นะครับ ผมจะค่อยๆสอนไปเรื่องเกี่ยวกับการ รับใช้เป็นปฏิคมในคริสตจักรของท่าน หรือในที่ประชุมฟื้นฟูก็ตาม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า usher หรือ ushering ซึ่งหมายการว่านำคนเข้าไปสู่บางที่ การเป็นปฏิคมก็คือการนำคนเข้าไปหาการทรงสถิตของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระเจ้า ก่อนที่ผมจะเริ่มสอนรายละเอียดนั้นผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจว่าการเป็นปฏิคมนั้น ไม่ว่าจะในคริสตจักรของท่านหรือในที่การประชุมฟื้นฟูก็ดีนั้น มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปสวัสดีพี่น้อง หรือถือถุงถวายหรือว่าขัดรองเท้าของท่านให้มันเงาเงาแล้วหวีผมให้สวยๆเพื่อท่านจะไปยืนมองหน้าคน ที่จริงแล้วการเป็นปฏิคมนั้นมากกว่า แค่ไปผ่านถุงถวายไปยกมือไหว้คนต้อนรับคนและพาคนไปนั่งที่เก้าอี้ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเป็นปฏิคมก็คือการมีหน้าที่ผ่าน ถุงถวายเท่านั้น ดังนั้นบางคริสตจักรก็จะเรียกคนมาเอาวันนี้มาช่วยผ่านถุงถวายหน่อยมาผ่านถุงถวายหน่อย โดยที่ไม่ได้เข้าใจว่าการเป็นปฏิคมนั้น มีการเจิมจากพระเจ้า เป็นงานรับใช้ที่พระเจ้าทรงเรียกทรงเจิม และเป็นสิ่งที่สวรรค์ได้กำหนดไว้ ในหนังสือ1โครินธ์บทที่12ข้อ28บอกว่า และพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือ1อัครสาวกก็คืออัครทูตหรือ apostles 2ผู้พยากรณ์ prophets 3ครูบาอาจารย์ teachers และต่อจากนั้นก็มีการอัศจรรย์ก็คือคนที่ทำหมายสำคัญการอัศจรรย์ และของประทานในการรักษาโรค การช่วยเหลือภาษาอังกฤษบอกว่า helps H E L P S และการครอบครอง และการพูดภาษาต่างๆสังเกตไหมครับการช่วยเหลือหรือ helps นั้น อยู่ในพระคัมภีร์ การเป็นปฏิคมนั้น ก็เป็นงานรับใช้อันหนึ่งที่อยู่ในส่วนของการรับใช้ที่ชื่อว่าการอุปการะ การสนับสนุนหรือการช่วยเหลือนั่นเอง เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ เราสรุปได้3ประการ ประการที่1ก็คือถ้าท่านเป็นปฏิคมอยู่ในคริสตจักรของท่านนั้น งานรับใช้ของท่านนั้นถูกเจิมโดยพระเจ้า ไม่ใช่เป็นงานรับใช้ฝ่ายโลก ไม่ใช่เป็นความคิดของมนุษย์ แต่เป็นความคิดดั้งเดิมของพระเจ้าที่เจิมและแต่งตั้งท่าน ที่ท่านจะสามารถทำจุดประสงค์ของพระเจ้าในคริสตจักรของท่านหรือในการประชุมฟื้นฟูนั้นให้สำเร็จ ประการที่สองที่เราสรุปได้ก็คือการรับใช้นี้ สำคัญมาก เพราะว่า ท่านมีส่วนทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จ ท่านสำคัญเท่ากับนักเทศน์ ท่านสำคัญเท่ากับคนอื่นที่ทำงานรับใช้เช่นคนที่ฉายวิดีโอคนที่อยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ท่านเป็นผู้ที่สำคัญมาก ในอาณาจักรของพระเจ้า ประการที่3งานรับใช้แบบนี้เป็นงานรับใช้ที่เกินธรรมชาติ supernatural ministry มันก็เป็นการรับใช้ที่เกินธรรมชาติที่เหมือนกับคนที่ทำหมายสำคัญการอัศจรรย์และการรักษาโรคแต่ออกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง คำว่า ช่วยเหลือหรืออุปการะใน1โครินธ์บทที่12ข้อ28นั้นในภาษากรีกคือคำว่า antilepsis A N T I L E P S I S หรือ antilemsis A N T I L E M P S I S แปลออกมาตรงๆก็คือผู้ที่ไปยึดไว้ และเพื่อสนับสนุน ดังนั้นผู้ที่รับใช้ในการเจิมแบบนี้นั้นก็คือมีหน้าที่ที่จะเข้าไปอยู่ที่นั่น ไม่ไปไหนและให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุน สนับสนุนใครครับสนับสนุนผู้นำ สนับสนุนผู้ที่อ่อนแอ สนับสนุนช่วยเหลือผู้ที่มีความจำเป็นในชีวิต ผมยกตัวอย่างว่าอาจจะมีคุณแม่คนหนึ่งเดินเข้ามามีลูกเด็กเล็กๆอยู่ในมือของตัวเองอีกมือนึงก็ถือถุงเต็มไปหมด ลำบากมากท่านก็เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนโดยการไปช่วยยกถุงให้เขา หรือไปช่วยเข็นรถเข็นที่พาลูกเข้ามาให้เขา ท่านช่วยเหลือใคร ท่านสนับสนุนใครโดยเฉพาะผู้นำของท่านท่านก็อยู่ในการรับใช้ที่เรียกว่า antilepsis หรือ helps หรือการเจิมที่มีการช่วยเหลือนั่นเอง ดังนั้น ถ้าท่านเป็นปฏิคมท่านมีหน้าที่ช่วยเหลือศิษยาภิบาลของท่าน ผู้นำของท่านช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากในคริสตจักร ผู้ที่อ่อนแอในคริสตจักร อย่าเข้าใจผิดว่าการเป็นปฏิคมนั้นก็แค่มีหน้าที่มาผ่านถุงถวายเท่านั้นมีหน้าที่มาสวัสดีคน แต่ว่าผู้ที่เป็นปฏิคมคือผู้ชายหรือผู้หญิงในโบสถ์ที่พระเจ้าวางใจ เจิมแต่งตั้ง ถูกวางใจโดยผู้นำของเขาให้เป็นตัวแทนอยู่ในตึกนั้นเพราะว่าผู้นำที่อยู่บนธรรมาสน์ไม่สามารถลงไปทักทุกคนไปดูแลทุกคนได้ที่จริงแล้วท่านก็เป็นผู้นำคนหนึ่งแต่ไม่ใช่ผู้นำแบบนักเทศแต่ท่านเป็นผู้นำที่มีสิทธิอำนาจในการนำคนเข้ามาพบพระวจนะในที่ประชุมนำ เด็กมาในสถานที่ซึ่งมีการดูแลเด็กนำคนเข้ามาพบการทรงสถิตของพระเจ้าช่วยคนนั้นสามารถที่จะมองไปที่พระเจ้าและไม่ถูก distraction หรือถูกดึงไปดึงมาจากที่อื่นท่านมีหน้าที่ช่วยนำและช่วยเหลือรับใช้ผู้อื่น ในหนังสือ1ทิโมธีบทที่3ข้อ8พระคัมภีร์ได้พูดถึง บุคคลที่ช่วยเหลือฝ่ายผู้ช่วยนั้นก็เช่นเดียวกัน คือต้องเป็นคนสง่าผ่าเผย ไม่เป็นคนสองลิ้น ไม่ดื่มเหล้าองุ่นมาก ไม่เป็นคนโลภมักได้ คำว่าผู้ช่วยในหนังสือ1ทิโมธีบทที่3ข้อ8คือคำว่า diakonos ในภาษาอังกฤษในภาษากรีกขอโทษครับในภาษากรีก diakonos ซึ่งในภาษาอังกฤษถูกแปลออกมาว่า deacons D E A C O N S และถูกแปลเป็นภาษาไทยว่ามัคคนายก ที่จริงแล้วหลายคนเข้าใจผิดว่ามัคคนายกคือผู้นำใหญ่ที่มาปกครอง สบในโบสถ์มีหน้าที่สั่งสบที่จริงไม่ใช่นะครับไดอาโคนอสหรือมัคคนายกก็คือผู้ที่มีของประทานในการช่วยเหลือ เป็นผู้สนับสนุนรับใช้รับผิดชอบที่จะยกมือของผู้นำขึ้นช่วยให้งานต่างๆในโบสถ์นั้น ไปด้วยดีทำให้ผู้นำไม่ต้องไปดูแลรายละเอียดต่างๆเช่นจะเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก หรือจะเก็บกระดาษขึ้นมาจากพื้นยกเก้าอี้แจกอาหารคนที่เป็นไดอาโคนอสหรือเป็นปฏิคมหรือเป็นมัคคนายกก็คือคนที่ทำงาน ในฝ่ายธรรมชาติ เช่น แจกอาหารที่โต๊ะดูแลหญิงม่าย หรือว่าช่วย ยกกระเป๋า ให้สบ ช่วยจัดเครื่องเสียง ช่วยคนเข้ามานั่งในที่ประชุมเป็นคนดูแลสิ่งต่างๆให้นิมิตของพระเจ้าในคริสตจักรนั้นสำเร็จ ในคริสตจักรยุคแรกในหนังสือกิจการนั้น ก็มีคนที่ถูกแต่งตั้งเป็นดีคันส์หรือมัคคนายก หรือเป็นผู้ที่ ออกไปรับใช้สมาชิกช่วยเหลือสมาชิกนะครับโดยปกติตามหลักพระคัมภีร์นั้นมัคคนายกไม่ได้เป็นคนกำหนดนโยบายในคริสตจักร แต่ว่าเป็นผู้รับนโยบายมาจากศิษยาภิบาลและทีม ผู้อาวุโส ว่ามีนิมิตอย่างไรจะทำอย่างไรและเขาก็เอาไปทำให้สำเร็จโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมจะอ่านในหนังสือกิจการบทที่6ข้อ3ถึงข้อ6ให้ฟังว่านั่นเป็นมัคคนายกหรือเป็นปฏิคมหรือเป็นผู้ช่วยเหลือหรือผู้อุปการะในยุคแรกสุดในคริสตจักรยุคแรกกิจการบทที่6ข้อ3ถึง6เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือก7คนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญาเราจะตั้งเขาไว้ดูแลการงานนี้ฝ่ายพวกเราจะขมักเขม้นอธิษฐานและสั่งสอนพระวจนะเสมอไปคนทั้งหลายเห็นชอบกับคำนี้จึงเลือกสตีเฟน ผู้ประกอบด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์กับฟิลิป โปรโครัส นิคาโนทีโมน ปาเมนัสและนิโคลาวชาวเมืองอันทิออก ผู้ซึ่งเข้าจารีตฝ่ายศาสนายิว คนทั้ง7นี้เขาให้มาอยู่ต่อหน้าพวกอัครสาวก และเมื่อพวกอัครสาวกได้อธิษฐานแล้วจึงได้วางมือบนเขาเห็นไหมครับคนพวกนี้เป็นคนที่สัตย์ซื่อ ไว้ใจได้ มีพระวิญญาณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณไม่ใช่ชาวบ้านมาอยู่ในโบสถ์ไม่ใช่แขกรับ เป็นผู้มาเยี่ยมคริสตจักรเป็นสมาชิกผูกพันตัว รักพระวิญญาณรักผู้นำไว้ใจได้ถูกเลือกขึ้นมาเป็นปฏิคมเป็น มัคคนายกที่จะดูแลแจกอาหารให้แก่หญิงม่ายในยุคนั้น คนเหล่านี้เต็มไปด้วยความเชื่อเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และถ้าสังเกตดูดีๆนะครับตอนหลังในหนังสือกิจการบทที่7นั้นสตีเฟนนั้นได้กลายเป็นนักประกาศ และนอกจากนั้นในกิจการบทที่8นั้น ฟิลิปก็ได้กลายเป็นนักประกาศกิจการบทที่6ข้อ8 2ข้อต่อมาบอกว่าฝ่ายสเตเฟน ประกอบด้วยความเชื่อและฤทธิเดชจึงกระทำการมหัศจรรย์และการอัศจรรย์ท่ามกลางประชาชนเห็นไหมครับว่าพระเจ้าสามารถโปรโมทหรือยกคนที่ทำงานสัตย์ซื่อในการเป็นปฏิคมขึ้นมาเป็นนักเทศน์ขึ้นมาเป็นนักประกาศขึ้นมาเป็นผู้ที่ทำงานยิ่งใหญ่ให้แก่พระเจ้าได้อยากหนุนใจปฏิคมทุกท่านนะครับ ว่าให้สัตย์ซื่อในการรับใช้ผู้นำของท่านและพี่น้องที่มาที่คริสตจักร คราวนี้เราจะมาดูกันว่า หน้าที่ของปฏิคมมีอะไรบ้างวันนี้ผมจะพูดถึง2ประการและคราวหน้าผมจะพูดอีก2ประการนะครับ หน้าที่รับผิดชอบของปฏิคมหรือผู้รับใช้ที่อยู่ในฝ่ายช่วยเหลือนั้นมีอะไรบ้าง หลายครั้งในคริสตจักรคนเข้าใจผิดว่า พวกปฏิคมเหล่านี้นั้นที่เดินอยู่และดูแลในที่ประชุมนั้นเป็นเหมือนแค่คนใช้ไม่มีความสำคัญอาจจะมีคนรวยเดินเข้ามาในโบสถ์แล้วก็มองปฏิคมแบบดูถูกเธอเป็นแค่เด็กกระโปโลฉันเป็นคนรวยเดินเข้ามาเตะท่าพอปฏิคมบอกว่าให้ไปนั่งตรงนั้นก็ไม่เชื่อฟังเพราะเห็นเป็นแค่ผู้รับใช้ในโบสถ์ไม่ใช่เป็นสบมีชื่อเสียงอยู่บนธรรมาสน์ นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากมายที่จริงแล้วปฏิคมมีความสำคัญมากมีความหมายมากในคริสตจักรเพราะเขามีการเจิมเพราะเขาถูกแต่งตั้งโดยพระเจ้า และเขาถูกแต่งตั้งโดยสบหรือศิษยาภิบาลและเป็นตัวแทนของศิษยาภิบาลศิษยาภิบาลไม่สามารถไปยืนอยู่ที่ประตูได้ก็ยืนบนธรรมาสน์ และปฏิคมเหล่านั้นก็เป็นตัวแทนที่อยู่บนพื้นอยู่ในที่ประชุมที่จะต้อนรับคนและดูแลกิจการงานแทนศิษยาภิบาลเขามีสิทธิอำนาจที่ได้รับจากศิษยาภิบาลเขาไม่ใช่แค่เป็นคนใช้ เป็นทาสที่ท่านจะมาดูถูกและพูดจาดูถูก ดูหมิ่นเขาท่านต้องให้เกียรติเขาและเขาก็ให้เกียรติท่านเขาก็ต้อนรับท่านด้วยความเชื่อด้วยความรักและด้วยความ อบอุ่นนะครับประการที่หนึ่งหน้าที่ของปฏิคม บอกว่าไงปฏิคมนั้นมีหน้าที่ในการช่วยเหลือสนับสนุนศิษยาภิบาลหรือนักเทศในวันนั้น นักเทศทุกคนต้องการความช่วยเหลือ เพราะเขาจะต้องพยายามคิดถึงว่าจะเทศอะไรฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาไม่สามารถมากังวลใจได้ว่า คนที่เข้ามาในโบสถ์นั้นจะล้มไหมมีที่นั่งไหม เด็กคนนั้นกำลังร้องอยู่นั้นคุณแม่จะจัดการยังไงหรือจะทำยังไง หน้าที่ของปฏิคมก็คือช่วยให้นิมิต ที่ศิษยาภิบาลมีนั้นทำจนสำเร็จ ดังนั้นการที่ท่านมาปรากฏตัวในที่ประชุมนั้นเป็นการสนับสนุนสบของท่านเป็นการสร้างบรรยากาศให้ที่ประชุมนั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วย ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันลองวาดมโนภาพสิครับแขกมานั่งอยู่ในโบสถ์ผู้มาเยี่ยมเยียนอยู่ในโบสถ์นั่งอยู่และสบบอกว่าปฏิคมเราจะถวายทรัพย์ปุ๊บเขาก็เห็นกองทัพของปฏิคมลุกขึ้นมา20คนเดินยิ้มไป ส่งถุงถวายทุกคน รู้สึก ชื่นชมยินดีมากว่าคริสตจักรนี้เต็มไปด้วยระเบียบเต็มไปด้วยผู้รับใช้ที่เป็นเหมือนกองทัพซึ่งเมื่อแม่ทัพสั่งปุ๊บทุกคนทำตามว้าวบรรยากาศในโบสถ์ก็เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเต็มไปด้วยความเป็นระเบียบนะครับเกิดความประทับใจพี่น้องที่มาเยี่ยมที่คริสตจักรผู้เชื่อใหม่ก็อยากจะกลับมาที่คริสตจักรเพราะมันไม่วุ่นวายในโบสถ์หรือว่าพอสบบอกว่าเราผ่านถุงถวายเงียบกันหมดไม่มีใครทำอะไรเลยทุกคนก็จะท้อใจว่าทำไมมันถึงไม่มีระเบียบแบบนี้ นั่นคือประการที่หนึ่งช่วยเหลือสบของท่าน ช่วยเหลือนักเทศของท่าน ท่านอาจจะช่วยเขายกกระเป๋าเข้ามาในห้องประชุม อาจจะไปเอาพระคัมภีร์มาวางไว้ที่เก้าอี้ของเขาก่อนอาจจะช่วยตักน้ำมาให้สบรับประทานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับดูแลเขาถ้าเขาร้อนก็เอาผ้ามาให้เขาซับหน้านะครับ แล้วก็ ถ้าเขารู้สึกว่าเสียงแห้งไปก็เอาน้ำมาวางนะครับ รอจังหวะดีๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับประการที่สอง นอกจากช่วยศิษยาภิบาลของท่านอีกประการหนึ่งนะครับลืมไปช่วยรับคนที่กำลังถูกวางมือนั่นก็ช่วยศิษยาภิบาลเหมือนกันเพราะเขาจะได้ไม่ต้องกังวลว่าคนที่ถูกวางมือนั้นอาจจะมีอาการต่างๆล้มลงหรือผีออกปฏิคมก็จะมาช่วย <coughs> สบของเขา ปฏิคมก็จะมาช่วยสบของเขาที่จะดูแลสมาชิกเหล่านั้นที่รับการวางมือประการที่สองปฏิคมมีหน้าที่ ไปพบและต้อนรับ ผู้ที่มาที่ประชุมหรือที่มาที่คริสตจักรพูดง่ายๆก็คือปฏิคมมีหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ อยู่ข้างหน้า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า public relations เป็นตัวแทนของสบศิษยาภิบาลเป็นตัวแทนของพระเจ้าเป็นทูตของพระเจ้าออกไปอยู่กองหน้าไปต้อนรับคนที่ไม่เชื่อที่มาโบสถ์ คนที่มาเยี่ยมเยียนที่คริสตจักร เนื่องจากศิษยาภิบาลอยู่บนธรรมาสน์อยู่บนเวทีไม่สามารถลงไปต้อนรับทุกคนได้ไม่สามารถไปสวัสดีทักทายทุกคนได้ดังนั้นปฏิคมมีหน้าที่ที่จะทำให้ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนหรือสมาชิกใหม่หรือผู้เชื่อใหม่หรือแม้แต่สมาชิกที่มานานแล้วรู้สึกได้รับการต้อนรับรู้สึกได้รับความสำคัญและความอบอุ่น ผมอยากจะเตือนนะครับเนื่องจากท่านอยู่ข้างหน้ากองทัพ ดังนั้นท่านจะต้องแต่งกาย ให้เรียบร้อยเพราะท่านเป็นตัวแทนของศิษยาภิบาลท่านต้องแต่งกายให้เรียบร้อยเป็นตัวแทนของพระเจ้าอาบน้ำมาหวีผมสีฟันให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าไม่ได้ไปอาบน้ำมาแล้ว10วันตัวเหม็นพอคนเข้ามาทักท่านเพราะเขาเป็นลมล้มลงบนพื้นท่านก็คิดว่าโอ้สงสัยฉันมีการเจิมเขาล้มลงในพระวิญญาณพอมาทักฉันล้มลงไปในพระวิญญาณทันทีไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าตัวท่านมีกลิ่นเขาเป็นลมล้มลงไปคราวหน้าวันอาทิตย์หน้าเขาไม่อยากกลับมาคริสตจักรเพราะเขากลัวจะเจอท่านอีกเขาก็พยายามหลบคริสตจักรไป3เดือนนี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ท่านที่เป็นปฏิคมมีหน้าที่ต้องไปดูแลเกี่ยวกับคน ไม่ใช่แค่เครื่องมือเท่านั้นท่านไปพบคนต้อนรับคน นะครับ แล้ว ไม่ต้อง ให้คนต้องมามีข้อแก้ตัวว่าเขาจะไม่กลับมาคริสตจักรอีกเพราะปฏิคม หยาบคายไม่ให้เกียรติพูดจาไม่ดีหรือมีกลิ่นเหม็นในตัวท่านต้องต้อนรับด้วยความอบอุ่นด้วยความรักเป็นตัวแทนของสบ เหมือนกับสบมาทักเอง ท่านจะต้องเข้าไป ทักทายคนพาเขาไปนั่งหาที่นั่งที่ดีที่สุดให้แก่คนเหล่านั้นที่มาคริสตจักรท่านมีหน้าที่ให้คนที่มาเยี่ยมคริสตจักรหรือมาที่ประชุมนั้นเกิดความประทับใจครั้งแรกที่จะไม่มีวันลืมเลือนเลยว่ามาโบสถ์นี้มาที่ประชุมนี้แล้วโอ้ยได้รับความรักมากมายคนจำชื่อของฉันได้ผมจะบอกให้นะครับในคริสตจักรของผมเนี่ยมี ชาวต่างประเทศที่เป็นชาวอเมริกันหลายคนกลับมาคริสตจักรทั้งที่ผมเนี่ยเทศนาภาษาอังกฤษมีสำเนียง เทศสู้นักเทศอเมริกันไม่ได้แต่ถ้าถามคนเหล่านี้ที่จริงเพิ่งเกิดเมื่อเช้านี้เอง มี สมาชิกอเมริกันคนหนึ่งอายุ80กว่ามาบอกผมว่า โบสถ์คุณน่ะดีมากเลยไปโบสถ์อเมริกันมาแล้วหลายสิบปี60ปี ไม่ประทับใจเท่ากับมาโบสถ์คุณเพราะว่าปฏิคมของคุณและพี่น้องในโบสถ์นี้ เป็นเพื่อนจำชื่อฉันได้มาทักทายเขาสนใจฉันจริงๆไม่ใช่แค่ยืนขึ้นบอกหันไปทักคนข้างๆสวัสดีหันมาทุกคนกลับบ้านหมดไม่มีใครรู้จักกันแต่ว่าปฏิคมของเรานั้นจะสนใจอยากรู้จัก ครั้งหน้ามาจำได้ว่าคุณเป็นใครอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแสดงความรัก และอ่อนหวาน ทักทายด้วยความรักด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ เขาอยากจะกลับมาอาทิตย์หน้าเพราะเขาอยากจะกลับมาเพื่อนเจอเพื่อนคนนั้นน่ะที่เป็นปฏิคมคนนั้นว่าเจอคนนั้นแล้วยิ้มโอ้โหหน้าตาแจ่มใสอยากจะกลับไปที่นั่นอีกเขาถูกดึงเข้ามาหาพระเจ้าเพราะผ่านชีวิตของท่านที่ท่านไปทักทายเขาด้วยความอ่อนหวานความรักและความอบอุ่นนะครับ อยากจะหนุนใจปฏิคมทุกท่านให้ต้อนรับแขกต้อนรับสมาชิกหรือผู้มาเยี่ยมนั้นด้วย ยิ้มรอยยิ้มนะครับ อย่าเอาเรื่องขยะในชีวิตของท่านมาวันอาทิตย์หรือมาที่ประชุมถ้าท่านทะเลาะกับภรรยามาถ้าท่านทะเลาะกับลูกมาท่านมีปัญหากับเจ้านายมาที่ทำงานให้ทิ้งไว้กับพระเจ้าที่บ้านอย่าเอามาที่โบสถ์อย่าเอามาที่ประชุมมาอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆอธิษฐานเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหัวเราะในพระวิญญาณขณะที่ท่านเดินเข้าโบสถ์และมาด้วยรอยยิ้ม อ้าแขนออกด้วยความต้อนรับด้วยความอบอุ่นสวัสดีคนดีใจถึงคุณมาอย่าลืมกลับมาเยี่ยมอีกนะครับอย่าไปถามเรื่องส่วนตัวคำนะครับว่าเขาอายุเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่อะไรพวกนี้แค่ต้อนรับและให้เกียรติคนที่มาเยี่ยมอย่าไปวุ่นวายกับเรื่องธุรกิจการงานส่วนตัวของเขาพาเขาเข้าไปนั่งหาที่นั่งที่เหมาะสมกับเขาอาจจะพาเขาไปนั่งกับเพื่อนที่รอเขาอยู่เขาอาจจะบอกว่าโอ้ คุณสมศักดิ์เชิญผมมาสมศักดิ์ไหนครับอ๋อสมศักดิ์คนนั้นโอ้เขานั่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะพาไปนั่งใกล้ๆเพื่อนของคุณนะครับแล้วก็เอาใบ แถลงการหรือสูจิบัตรให้เขาเอากระดาษเพลงให้เขาถ้าไม่มีแผ่นใสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับท่านจะต้องทำสุดความสามารถ เกินกำลังของท่านภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า extra mile ก็คือช่วยรักสุดกำลังให้คนรู้สึกเลยว่าเขาได้รับความรักสุดใจในโบสถ์นี้เขาอยากจะไปห้องน้ำท่านเดินพาเขาไปที่ห้องน้ำไม่ใช่ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เดินไปข้างหลังแล้วเลี้ยวอีกนิดนึงแล้วเขาก็จำตรงเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไม่ครับท่านพาเขาไปที่นั่นทำสุดกำลังของท่านเต็มที่ที่คนที่มาโบสถ์นั้นจะได้รับพระพรในการทรงสถิตของพระเจ้าและเขาอยากจะกลับมาที่ประชุมอีกในครั้งหน้า ผมเชื่อว่าคำสอนครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของท่านที่เป็นปฏิคมในคริสตจักรนะครับ อยากให้ท่านฟังตอนที่2หน้าที่ของปฏิคมในคำสอนครั้งต่อไปนะครับ หวังว่าท่านจะเอาคำสอนนี้ไปปฏิบัติกลับไปฟังที่บ้านอีกนะครับและนำไปปฏิบัติในชีวิต ผมเชื่อว่าในประเทศไทยและประเทศลาวเราจะมีกองทัพของผู้รับใช้ที่ช่วยเหลือและเป็นปฏิคมที่เต็มไปด้วยการเจิมเต็มไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้าเต็มไปด้วยความรักชื่นชมยินดี ที่จะนำคนมากมายมาหาพระเจ้าและคริสตจักรทุกคริสตจักรในประเทศไทยและประเทศลาวนั้นเจริญรุ่งเรืองมีคนมารักพระเยซูมากมายและสบของท่านก็ไม่ต้องแก่เร็วไม่ต้องเจ็บป่วยไม่ต้องทุกข์ระทมใจเพราะเขามีผู้ช่วยเหลือมากมายในคริสตจักรที่เขาจะสามารถใช้เวลาอธิษฐานสร้างสาวกและศึกษาพระคัมภีร์มาสอนพี่น้องเอเมนไหมครับขอบคุณมากนะครับที่ฟังคำสอนวันนี้ครั้งหน้าผมจะสอนอีก2ประการหน้าที่ของปฏิคมมีอะไรบ้างและเราจะสอนต่อไปเรื่อยๆจนจะจบ ชั้นเรียนนี้ที่ชื่อว่าปฏิคม100 Ushering 100 ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับขอพระเจ้าเจิมพี่น้องขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลากับผมและขอพระเจ้าใช้ท่านเป็นพระพรแก่คริสตจักรของท่านจริงๆรักคริสตจักรมากๆรักสบของท่านนะครับและรักพระเจ้าสุดหัวใจขอบคุณนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบ ผมเชื่อว่าคำสอนนี้หนุนใจพี่น้องมากอย่าลืมนะครับว่า ชัยชนะของพี่น้องนั้นไม่ได้อยู่ในอดีตแล้วชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอยู่ในอนาคตที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้พระเจ้าได้เตรียมบุคคลสถานการณ์และทรัพยากรสิ่งต่างๆนั้นไว้ให้แก่พี่น้องในอนาคตเพื่อพี่น้องจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมและผมเชื่อว่าพระวจนะที่พี่น้องได้ฟังวันนี้นั้นจะเพิ่มความเชื่อให้ท่านเกิดนิมิตหมายใหม่ เกิดความเข้าใจใหม่และพี่น้องจะนำไปปฏิบัติอย่าลืมนะครับว่าพวกเราทั้งหลายที่เชื่อพระเจ้านั้นไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็นแต่ด้วยความเชื่อพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่เหนือธรรมชาติและการอัศจรรย์ และพระองค์ได้เตรียมสิ่งดีไว้ให้แก่พี่น้องไม่มีสถานการณ์อะไรเลยที่ยากสำหรับพระเจ้านะครับขอให้พี่น้องนั้นเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าและนำคำสอนนั้นไปปฏิบัติและพี่น้องจะเห็นชัยชนะในชีวิตของพี่น้องจริงๆนะครับขอบคุณมากครับที่ใช้เวลากับผมในคำสอนนี้และอย่าลืมมาเยี่ยมพวกเราที่ เบลวิลวอชิงตันในสหรัฐอเมริกานะครับเราจะต้อนรับพี่น้องเป็นอย่างดีแล้วเราเจอกันใหม่ในคำสอนคราวหน้านะครับขอบคุณมากนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องมากๆครับสวัสดีครับ